หลังจากที่พระเอกได้เคล็ดวิชาในการปรุงโอสถระดับเจ็ดมาได้ก็จะเป็นมาได้มาจากเผ่างูนะครับในตอนนี้พระเอกก็รู้สึกเป็นกังวลมากพอสมควรถ้าเกิดเขาไม่สามารถปรุงโอสถระดับเจ็ดได้ทันเวลาเกรงว่าราชินีมูนุซ่านั้นก็คงจะได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้อย่างแน่นอนสิ่งที่เขานั้นจะต้องทำได้ก็คือจะต้องเป็นนักปรุงโอสถระดับเจ็ดและก็ปรุงยากลืนวิญญาณสวรรค์นี้มาให้ได้เหมือนกันหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางไปที่หุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งก็จะมีทั้งโสไฮโบตงและก็ท่านโสเจสิงเทียนนะครับทั้งสองก็ได้มุ่งเดินทางตามพระเอกมาเหมือนกันพวกเขาก็พอจะรับรู้แผนการของพระเอกทั้งหมดแล้วนะครับในการลักลอบสังหารสามผู้เฒ่าจากมู่หลานรวมถึงเจ้านิกายหานทองคำอีกด้วยถึงแม้ทั้งสองจะอยากมุ่งเดินทางตามพระเอกไปด้วยแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นคำสั่งของพระเอกนะครับพระเอกก็อยากจะให้ทั้งสองนั้นคอยเฝ้าพันธมิตรเหยียนหรือว่าอาณาจักรเจียมาของพวกเขาเอาไว้ถึงแม้พวกเขาอยากจะมุ่งเดินทางตามพระเอกไปด้วยก็ตามแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นคำสั่งคำพูดของพระเอกแล้วพวกเขาก็ต้องเชื่อมั่นมั่นใจในตัวพระเอกว่าพระเอกนั้นจะสามารถทำภารกิจทั้งหมดนี้ได้ในตอนนี้ราชินีมูนุซาก็มาถึงเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่พวกเขาได้พูดคุยกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยนะครับวางเป้าหมายวางแผนกันเรียบร้อยเหล่าทำโสเจสิงเทียนรวมถึงทัพโสให้โบตงและก็เผ่างูต่างๆนะครับก็ได้มุ่งเดินทางออกมาจากที่นี่ทำตามแผนของพระเอกเหมือนกันทางด้านของพระเอกในตอนนี้ตัวพระเอกเองก็รู้สึกแบบว่าเขินๆแออาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ได้มุ่งเดินทางไปพบผู้ปกครองของราชินีมิดูซ่ามาในตอนนี้พระเอกก็ได้กล่าวบอกกับเธอไปว่าเรื่องยาเกินวิญญาณสวรรค์ระดับเจ็ดนั้นในตอนนี้ตัวเขาไม่สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้ระยะเวลาอีกสองปีจะพยายามทำให้เต็มที่และก็สร้างยาอายุวัฒนะระดับเจ็ดมาให้ได้อย่างแน่นอนในตอนนี้ตัวเธอที่ยินคำพูดของพระเอกแล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆในตอนนี้ก็หันหน้าออกจากพระเอกนะครับแล้วก็ไปแอบยิ้มอยู่คนเดียวนะฮะแต่เพื่อแก้เขินตัวเธอก็ได้บอกกับพระเอกไปว่านำเอาป้ายหยกของแม่นางเสี่ยวอีเซียนที่ได้มอบมาให้ก่อนหน้านี้และก็ขยี้มันทิ้งไปนะครับเพื่อที่พวกเขาจะเริ่มทำภารกิจในการลอบสังหารแล้วพระเอกก็ต้องรีบทำตามที่เธอบอกไปเหมือนกันนะครับและหลังจากที่พระเอกได้บีบป้ายหยกของแม่นางเสี่ยวอีเซียนทิ้งไปในตอนนี้ตัวเธอก็ได้ส่งบางสิ่งบางอย่างมามอบให้แก่ทั้งสองนะครับและสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือแผนที่ของอาณาจักรชูวินทั้งหมดจะเป็นที่ตั้งต่างๆของนิกายต่างๆในอาณาจักรชูวินนั่นเองนะครับพระเอกในตอนนี้ก็มีแผนนะครับว่าตัวเขานั้นจะมุ่งเดินทางไปจัดการกับเยี่ยนลั่วเทียนเพราะเนื่องด้วยที่เยี่ยนลั่วเทียนก็จะเป็นนิกายที่แข็งแกร่งกว่าเท่าสามเท่ามู่หลานนะครับถ้าเกิดว่าจัดการกับเยี่ยนลั่วเทียนได้ทุกอย่างมันก็คงจะต้องดีขึ้นแต่ตัวเธอก็รู้แล้วนะครับว่าเยี่ยนลั่วเทียนนั้นแข็งแกร่งมากๆราชินีบูรุซ่าก็เลยไม่ยอมนะครับราชินีบูรุซ่าก็บอกกับพระเอกว่าเขานั้นจะไปจัดการกับเยี่ยนลั่วเทียนเองทางด้านพระเอกไปจัดการกับสามเท่ามู่หลานจนสุดท้ายพระเอกก็ต้องตอบตกลงรับในคำสั่งของเธอไปเหมือนกันนะครับหลังจากที่ทั้งสองได้วางแผนกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยก็ได้มุ่งเดินทางไปตามแผนที่พวกเขานั้นวางเอาไว้ในทันทีซึ่งทางด้านของราชินีมูซา ตัวเธอก็ได้มุ่งเดินทางไปหาเหยียนลั่วเทียนที่นิกายห่านทองคำนะครับเหยียนลั่วเทียนในตอนนี้กำลังกับเสพสุขกับสาวๆอยู่เลยทางด้านของเพลงในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางมาที่หุบเขามู่หลานแล้วนะครับถึงแม้ว่าหุบเขามู่หลานจะมีการป้องกันเป็นอย่างดีแต่ก็ไม่คลนาในมือพระเอกนะครับพระเอกสามารถฝ่าวงล้อมของคนพวกนั้นไปได้โดยที่พวกเขานั้นไม่สามารถรับรู้หรือว่าสัมผัสได้เลยว่าพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับโดยสามเฒ่ามู่หลานในตอนนี้พวกเขาที่รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพระเอกมาในตอนนี้ก็พยายามที่จะใช้เคล็ดลับวิชาไตรอสูรของพวกเขาในการดูดซับเพิ่มความแข็งแกร่งและก็ฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้เป็นปกติให้ได้พวกเขานั้นก็มีความแค้นกับพระเอกไปเหมือนกันก่อนหน้านี้ประเมินพระเอกต่ำไปพอได้ต่อสู้กันจริงๆพระเอกยังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำนะครับพวกเขาก็เกือบที่จะตายกันหมดแล้วในตอนนี้ถ้าเกิดว่าต่อสู้ในครั้งหน้าก็คงจะต้องไม่ประมาทพระเอกและก็จัดการกับมันให้ได้เหมือนกันนะครับในตอนนี้ความแค้นของพวกเขาก็มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่นี่พอดีนะครับพระเอกไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับถามเท่าโมหลานไปเป้าหมายแรกที่พระเอกนั้นจ้องไปนะครับก็จะเป็นท่านโสเสือจะเป็นท่านโสที่อ่อนแอที่สุดในสามท่านโสคนนี้นะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็สามารถจับตัวท่านโสเสือไว้ได้โดยใช้มือของเขาในการขู่ทั้งสองนะครับว่าถ้าเกิดพวกเจ้ากล้าขยับตัวแม้แต่เล็กน้อยรับรองได้เลยว่าท่านโสคนนี้จะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าอย่างแน่นอนจึงทำให้ทั้งสองที่เห็นเช่นนี้นะครับก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรพวกเขาไม่สามารถถ่ายทอดพลังไปได้นะครับในตอนนี้ก็พอจะรับรู้ถึงชะตากรรมของพวกเขาเองถ้าเกิดว่าขยับตัวแม้แต่น้อยไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตของพวกเขาได้แน่นอนนะครับในตอนนี้ก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปว่าถ้าเกิดพระเอกนั้นยอมไว้ชีวิตท่านโซของพวกเขาแล้วรับรองได้เลยว่าคนจากหุบเขามูลันของพวกเขาทั้งหมดจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายก้าวก่ายต่ออาณาจักรเจียมาอีกต่อไปอย่างแน่นอนและก็จะยอมเข้าร่วมเป็นพันธมิตรอีกด้วยพวกเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมและก็ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปนะครับแต่พระเอกก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนะครับพระเอกก็พอจะรับรู้ถึงนิสัยพวกนี้ก็คงจะไม่ยอมจำนนง่ายๆแน่ๆถ้าเกิดว่าปล่อยไปแล้วล่ะก็พวกนั้นอาจจะรอบโจมตีพวกเขาก็เป็นได้นะครับพระเอกในตอนนี้ไม่รอช้าในการใช้ฝ่ามือของเขาหักคอท่านโซเสือไปท่านโซเสือในตอนนี้ก็เรียบร้อยตายคาที่กันไปเลยก็ว่าได้จึงทำให้สองผู้เฒ่าที่เหลือพวกเขาก็ไม่พอใจมากๆในการกระทำของพระเอกเช่นนี้ก็อาจจะทำให้พวกเขาลดความแข็งแกร่งลงไปมากนะครับไม่สามารถใช้เคล็ดลับไตรอสูรได้พวกเขาไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับพระเอกไปนะครับจึงทำให้การต่อสู้ที่เกิดขึ้นผู้คนเหล่าทหารที่อยู่นอกๆพวกเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางตามมาสมทบเหล่าผู้เฒ่าของพวกเขาเหมือนกันนะครับจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้ก็คงจะไม่สู้อีกต่อไปแล้วในนี้มันเป็นรังของพวกมันนะครับถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไปตัวเขาก็จะเสียเปรียบในการต่อสู้อย่างแน่นอนพระเอกก็ต้องรีบเก็บเอาแหวนสมบัติของท่านโสเสือไปมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับแต่คิดเลยว่าสองผู้เฒ่ามูลันนั้นจะยอมง่ายๆการที่พระเอกกล้าบุกหาพวกเขาเช่นนี้พวกเขาจะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆและก็ไม่ยอมปล่อยให้มีชีวิตไปอย่างแน่นอนเขาก็ได้สั่งให้ทหารทั้งหมดของเขามุ่งเดินทางไปจับตัวพระเอกมา จับเป็นหรือจับตายก็จับตัวมันมาให้ได้ทั้งหมดเลยก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางตามพระเอกไปซึ่งพระเอกในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวเขาจะพยายามหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างพวกเขาคิดเหมือนกันนะครับมันก็มีเหล่าสองเท้ามู่หลานรวมถึงกับผู้ติดตามของเขามีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับจักรพรรดิแทบจะทุกคนแล้วนะครับพยายามเข้าโจมตีไล่ล่าจับตัวพระเอกให้จงได้จึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็พยายามเข้าโจมตีต่อสู้และก็พยายามที่หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เหมือนกันจึงเปิดทางให้สองผู้เฒ่ามู่หลานนะครับเพื่อจัดการฆ่าพระเอกถ้าเกิดว่าต่อสู้ปกติอยากจะสามารถจัดการฆ่าพระเอกได้ในตอนนี้พวกเขาร่วมมือกันรวบรวมพลังอีกครั้งจนกลายเป็นก้อนพลังขนาดใหญ่ในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้ถ้าเกิดว่าเขาหนีต่อไปคงไม่สามารถหนีรอดได้แน่ๆในตอนนี้ก็คงจะต้องตัดสินใจในการเข้าต่อสู้แล้วนะครับพระเอกก็พยายามรวบรวมเปลวเพลิงของเขาเพื่อสร้างเป็นเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกในการต้านปะทะพลังของสองผู้เฒ่ามู่หลานไปนะครับแต่พระเอกก็ยังไม่สามารถรวบรวมเปลวเพลิงได้สำเร็จเลยในตอนนี้ราชินีเมโรซาก็ได้กลับมาแล้วนะครับตัวเธอสามารถป้องกันการโจมตีของสองเท่ามู่หลานได้แบบง่ายดายในตอนนี้ก็ทำให้สองเท่ามู่หลานก็ตกใจมากๆเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าตัวพวกเขานั้นเข้าต่อสู้กับราชินีเมดูซ่าในตอนนี้เกรงว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่นอนส่วนราชินีเมดูซ่าเองที่เห็นอาการบาดเจ็บของพระเอกในตอนนี้ตัวเธอก่อนหน้านี้จะพูดกล่าวดูถูกว่าต่างๆนะฮะพระเอกนะครับแต่ในตอนนี้ก็มีสีหน้าที่เป็นห่วงพระเอกมากพอสมควรได้เห็นเลือดที่มุมปากของพระเอกเธอก็ได้ใช้มือของเธอไปเช็ดเลือดที่มุมปากของพระเอกเอาไว้เกิดเป็นโมเมนต์สุดหวานเลยก็ว่าได้นะครับในตอนนี้เธอก็ได้บอกให้พระเอกนั้นรีบถอยหนีออกไปจากที่นี่ก่อนเดี๋ยวทางนี้เธอจะเป็นคนจัดการเรื่องราวทั้งหมดเองส่วนพระเอกที่ได้ยินคำพูดของเธอก็รีบขอตัวลาออกจากเธอไปส่วนสองเท่ามูลันที่เห็นราชินีมินูซ่ามาถึงแล้วเขาก็พยายามที่จะบอกให้คนของเขาในการเข้าโจมตีราชินีมินูซ่าไปนะครับแต่ทว่าความแข็งแกร่งของราชินีมินูซ่าเพียงแค่สะบัดดาบของเธอเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็สามารถจัดการผู้ติดตามของสองเท่ามูลันได้ทั้งหมดแล้วจึงทำให้สองเท่ามูลันที่เห็นเช่นนี้ก็พยายามรีบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหนีรอดพ้นจากราชินีมูรูซ่าได้อยู่ดีในตอนนี้ราชินีมูรูซ่าสามารถตามพวกเขาทันได้ทุกรูปแบบนะครับจึงทำให้พวกเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าเกิดว่าหนีอีกต่อไปยังไงก็ไม่สามารถหนีรอดได้ในตอนนี้ก็คงต้องตัดสินใจในการเข้าต่อสู้ให้ได้เหมือนกันนะครับก่อนที่ทั้งสองจะได้ร่วมมือกันในการเข้าโจมตีเพื่อจัดการกับราชินีมูรูซ่าแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรราชินีมูรูซ่าได้นะครับราชินีมูรูซ่าก็สามารถโจมตีจัดการฆ่าทั้งสองทิ้งไปได้อย่างง่ายดายก่อนที่จะได้เอาแหวนสมบัติของทั้งสองกลับมาได้เหมือนกันนะครับผมราชินีมูรูซ่านี่แข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถจัดการกับเยี่ยนลั่วเทียนได้แบบง่ายๆกลับมาสมทบพระเอกและก็ช่วยพระเอกในการจัดการกับสามเท่ามูหลานได้อีกด้วยนะครับตอนที่ภารกิจของพวกเขาก็ได้เสร็จสับแล้วเรียบร้อยนะครับตัวเธอก็ต้องรีบมุ่งเดินทางกลับไปเหมือนกันแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สนุกอีก อี พี หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ส่วนเรื่องอื่นๆมาทุกวันอย่างแน่นอนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ